สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ คลิปนี้นี่ได้สปอนเซอร์มานะครับ นี่สปอนเซอร์ครับ แต่ไม่ใช่ Makita สปอนเซอร์ผมนะ <laughs> ผบพลเมียสปอนเซอร์มาไปได้มาจากร้านจัมโบเอนะครับ
สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถกดที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่คำบรรยายด้านล่างนะครับ ว่าจะสั่งซื้อสินค้าอันใดนะครับ กดเข้าไปก็จะพาเข้าไปที่ Shopee ครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยครับผม
ถูกกว่าใน Shopee อีกด้วยซ้ำนะ 3,400 หรือ 3,500 บาทผมจำไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือพัดลม Makita cordless fan นะเป็นพัดลมช่างนะครับ รุ่นคือ DCF 203Z นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้อยู่ก็คือ 18 โวลต์ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Makita เนี่ยที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยจะเรียกว่าอะไร ผมมี 18 โวลต์ที่เป็นไขควงนะครับ ส่วนพวกสว่าน 12 โวลต์นี่ยังมีอยู่เพราะว่าเป็นพวก compact นะเป็น rotary compact ก็เลยแบบต้องมีไว้นะครับ ตัวนี้เดิมทีผมเคยมีพัดลมตัวเล็กของ Makita 12 โวลต์แต่ว่าแรงลมมันน้อยไปหน่อยนะครับ หน้าพัดลมมันแค่ 7 นิ้ว ตัวนี้มัน 9 นิ้วนิดๆนะครับ แล้วก็ให้แรงลมที่แรงกว่า ก็แน่นอนแหละ 18 โวลต์นะครับ ข้อดีของ Makita ที่เหนือกว่ายี่ห้ออื่นนะผมบอกเลยนะคือมันส่ายได้ เนี่ยคือข้อดีมันตั้งเวลาได้มันทำอะไรอีกมันส่ายที่ผมบอกนี่แหละ แล้วก็ราคาเนี่ยที่ส่ายได้ผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้ 3,000 กว่าบาทนี่ผมบอก ในกล่องให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ผมซื้อมาจากร้าน Jumbo A เขาก็ลงทะเบียนให้นะครับ รับประกันอยู่ 1 ปีนะ แล้วก็คู่มือครับนี่คู่มือ ก็ต้องมีคู่มือการใช้งานไหมก็คงจะดีครับถ้าอ่านนะ เพราะว่ามันจะบอกแหละครับว่ามันใช้งานได้นานแค่ไหนคู่มือมีภาษาไทยนะนี่ไงมีบอกทุกอย่างนะครับ มีบอกหมดเลย แล้วก็เวลาที่เราจะแกะทำความสะอาดอะไรแบบนี้ เพราะว่าพัดลมแน่นอนเราต้องแกะใบไปทำความสะอาดแน่นอนถูกไหมนะครับ ตัว 3,500 บาทบอกก่อนว่าเป็นตัวเปล่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับ นี่หน้าตามันแบบนี้เห็นไหมผมเปิดอยู่เมื่อกี้นี้นะครับแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนจะบอกเฮ้ยแบตเตอรี่ Makita มันเป็นสีส้มวะ <laughs> มันคือ power share ครับของ Pumpkin ผมมีของตัว Pumpkin ที่เป็นสว่านตัว power share ก็คือ P20 อยู่นะมันใช้กับตัว Makita ได้แท่นชาร์จผมก็มีตัวนี้เหมือนกัน ผมไม่ได้ซื้อแบตเตอรี่ของ Makita เลยด้วยซ้ำนะครับกับแท่นชาร์จเพราะผมใช้ของ Pumpkin ไปประมาณนั้นนะครับอ่ะมาดูที่ตัวพัดลมว่ามีอะไรบ้างนะพัดลมมีหูหิ้วที่แบบผมว่ามันโอเคนะเหมาะมากจะไปแคมปิ้งก็หิ้วไปได้เลยนะครับพัดลมสามารถที่จะปรับมุมก้มเงยได้ อย่างนี้นี่คือสุดแล้วนะ90 องศา นะครับแล้วก็ ตัวนี้มันหมุนได้นะ เวลาเราเปิดส่ายเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ ที่ตัวด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นตัวสั่งงานนะครับก็คือตัวปุ่มเปิดปิด power นะครับแล้วก็ตัวปรับ speed พัดลมมี3ระดับนะครับ ระดับ1ระดับ2ระดับ3นะตรงนี้จะเป็นไฟบอกนะครับแล้วด้านล่างตรงนี้จะเป็นตัวตั้ง timer นะครับตั้ง timer ได้นะครับ1 2 4 ชั่วโมง แล้วก็ปุ่มตัวนี้เป็นตัวปุ่มส่าย ที่ใช้ในการส่ายหน้าพัดลม เป็นไงเป็นไง นะครับแล้วก็ ด้านหลังจะบอกถึงฉลากนะครับว่าตัวนี้ ใช้ไฟ 14.4 โวลต์กับ 18 โวลต์กินไฟอยู่ 1.8 แอมป์นะครับDC ที่จ่ายเข้าคือ 15 โวลต์ประมาณ 2.5 แอมป์ ประมาณนั้นนะคือเขาแจ้งไว้นะในส่วนของตัวสเปคนะครับ มีเลข serial number กับวันเดือนปีที่ผลิต อันนี้คือปี 2022 เดือน 1 นี่อันนี้ตัวนี้รุ่นนี้ก็ปีนี้แล้วนะที่ผลิตมานะครับด้านล่างตรงนี้มีที่ต่อแจ็ค อะแดปเตอร์เผื่อบางทีเราไม่ได้ใช้กับตัวแบตเตอรี่แล้วก็ต่อใช้งานได้นะใช้ไฟบ้านนะครับซึ่งเขาให้อะแดปเตอร์มันด้วยนะ อะแดปเตอร์ที่เขาให้มาก็ ไปไหนละ <laughs> ผมว่าผมหยิบมาแล้วนี่ไง อันนี้อะแดปเตอร์เขาให้มาด้วยนะครับตอนที่ซื้อตัวเล็กเขาไม่ให้มานะนี่คืออะแดปเตอร์ที่เขาให้มาด้วย Makita นะครับ เห็นไหม Makita ก็ตัวนี้จ่ายไฟอยู่ 15 โวลต์ 2.5 แอมป์ 37.5 วัตต์ ก็ตามสเปคเมื่อกี้ที่เขาเขียนนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่นะครับใส่เข้าที่ตรงนี้สูงสุดเนี่ยก็ใส่ได้ 6 แอมป์ 6 แอมป์นะครับไม่รองรับ 40 โวลต์ของ Makita นะบอกก่อนนะ เสียบเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บล็อกเข้าไปแล้วเห็นไหมเหลือตั้งเยอะนี่มัน2แอมป์6แอมป์มันลงมาถึงนี่ นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยไว้เช็คแบตได้ก็ยังดีเขาทำให้เราเช็คแบตได้คือกดดูว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่เพราะที่ตัวพัดลมมันเช็คไม่ได้นะครับ ผมเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะก่อนจะไปตรงนั้นให้ดูด้านล่างนะครับฐานด้านล่างไม่ต้องกลัวมันจะเลอะนะเขาวางยางไว้เรียบร้อยเลย แม้เวลาเราวางไปมันไม่เลอะหรอกมันอยู่ที่ตรงยางพอดีนะครับ ลองเปิดดูให้เพื่อนๆดูกันนี่เบอร์ 1นะครับลองดูเบอร์ 3บอกเลยว่าแรงจริง พัดได้ไกลด้วยแล้วก็กดส่ายครับ ก็เหมาะมากชาวแคมป์ก็เหมาะ เห็นไหมส่ายได้ครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็คือปรับ ให้มันเชิดได้เวลาทำงานเราวางกับพื้นใช่ไหมพัดลมก็เป่าเราตอนเราปีนบันไดอยู่อะไรเงี้ยได้ครับ สะดวกหรือว่าเราอยู่ในแคมป์เราก็ปรับธรรมดา ถ้าเป็นตัว 12 โวลต์นะมันจะมีที่ห้อย อันนี้ไม่มีที่ห้อยนะต้องไปห้อยตรงนี้แทน นะ ก็กดปิดตอนเราปิดเนี่ยพัดลมมันไม่ได้แบบมากับสถานะเริ่มต้นนะเหมือนตอนที่ผมรีวิวพัดลมแลนดี้อ่ะมันจะกลับมาที่สถานะเริ่มต้นก็คือมาอยู่หน้าตรงอันนี้ไม่นะครับถ้าเราไปบิดมันก็มันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งตั้งไอ้ตัวสวิงใหม่นะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ให้ดูวิธีการถอดใบพัดลมแล้วกันนะผมคงไม่ได้ถอดให้ดูนะแต่ว่าผมบอกให้ว่าทำยังไงนะครับก็คือจะมีน็อตอยู่นี้อยู่1ตัว ถอดน็อตตัวนี้ออก1ตัวพอถอดเสร็จเรียบร้อยปั๊บนี่ ข้างหน้าเพื่อนๆจะเห็นว่ามีสลักอยู่ตรงนี้เห็นไหม บิดพัดลมแล้วดึงออก ง่ายมากตอนสมัย12โวลต์ไม่ง่ายอย่างนี้นะครับ12โวลต์ต้องถอดน็อต 3-4 ตัวเพื่อจะเอาฝาออก เยอะอ่ะอันนี้ก็คือง่ายครับทำความสะอาดง่ายเลยไม่ยากเลยอันนี้ถือว่าดีครับพลาสติกเป็น ABS นะใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าซื้อจากไหนนะครับราคาไม่แพงหรอก เท่าที่ดูเนี่ย งานวัสดุตามสไตล์ Makita คือดีมากบอกเลยนะครับ งานแบบ work ก็เพื่อนคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ว่า จะซื้อได้จากที่ไหนนะครับใน Shopee นี่แหละวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับเหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ครับแชร์กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปนะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ